จ๊ะเอ๋ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ หมดอยู่บ้านแล้ว โรงเรียนปิด1เดือนนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษนะคะ เอาสิ่งที่มดแนะนำน้องๆในกลุ่ม ตอนคุยกันทาง Skype นะคะ มา Skype แต่เวลาเราพูดเราชอบพูด Skype Skype เนอะภาษาอังกฤษมันต้องมี p Skype Skype น้องๆที่มาเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ พื้นฐานภาษาอังกฤษไม่เท่ากันนะคะ น้องๆณปัจจุบันก็อายุ 20 ต้นๆยังเรียนมหาวิทยาลัยกันอยู่นะคะ แล้วก็บางคน ก็มีแผนที่จะมาฝึกงานมาทำงานที่อเมริกานะคะ บางคนก็มี อายุเยอะกว่าโบก็มีอายุเท่ากันก็มีนะ ก็หลากหลายนะคะที่คุยกันอยู่ แต่เวลามาบางครั้งก็มาพร้อมกันหลายคน บางครั้งก็มาคนเดียว2คนก็ไม่เป็นไรเพราะดินดีมากี่คนก็คุยได้นะคะ ที่แนะนำไปหลายคน พูดเหมือนกันว่าอยากจะพูดแต่ไม่รู้จะพูดอะไรนึกไม่ออกโปรให้การบ้านแต่งประโยคนี่แต่งไม่ได้โปก็เลยแนะนำไปว่าก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหลายๆคนก็บอกว่าคำศัพท์ก็ไม่รู้รู้คำศัพท์น้อยโปก็รู้คำศัพท์น้อยนะคำศัพท์ก็รู้น้อย แล้วก็คิดไม่ออกว่าจะแต่งอะไร ต้องมีคนกำหนดให้ พอมีคนกำหนดให้ ก็มีข้อมาบอกอีกว่า พอกำหนดให้แล้วก็ไม่รู้คำศัพท์อีก <laughs> สิ่งที่โบแนะนำไปก็คือ เอาจาก สิ่งใกล้ตัวก่อน เราต้องเปลี่ยนความคิด คือถ้าเรามีความตั้งใจแน่วแน่เต็มที่แล้วว่ายังไงซะ ฉันก็ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ ก็ต้องพูดไง แต่ถ้าแน่วแน่ แต่มันมี ความคิดอื่นมา ขัดแย้งโบทเรียนนะ จะมี3ตัวจิตวิทยานะ <laughs> ขอแทรกหน่อย ตัวความคิดเราตรงกลางเนี่ยนะ เขาเรียก อีโก้นะ แล้วก็จะมีตัวความดี เขาเรียก id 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 นะ และตัวความชั่ว <laughs> ตัวสีดำ อัน id นี่สีขาว ตัวสีดำ เขาจะเรียกว่า super ego นะ ไอ้ตัวความดีก็จะบอกให้ทำแต่สิ่งดีๆ มีแต่ทางบวก ว่าทำนี่ทำนี้ ส่วนไอ้ตัว super ego เนี่ย คือตัวทางไม่ดี ไอ้ตัวดำเนี่ย ก็จะบอกให้ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ทีนี้ตัวอีโก้คือตรงกลางเราเนี่ย ก็คือตัวที่ต้องเลือกว่าเราจะเชื่อ id หรือจะเชื่อ super ego ก็เลือกเอาไง ถ้าเชื่อ id เราก็จะได้ทำแต่ทางที่ดีและ สมควรที่จะทำแต่ถ้าเชื่อ super ego เราก็จะได้ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่สมควรที่จะทำแล้วก็จะพาไปถึงความล้มเหลวแต่ถ้าเชื่อ id เราก็จะพาไปถึงความสำเร็จนะในภาษาอังกฤษก็เหมือนกันจริงๆมันในทุกด้านแต่ว่าโบ๊ทพูดถึงการฝึกภาษาอังกฤษเท่านั้นนะก็ในเมื่อมันมีทั้งตัวขาวและตัวดำไงเราบอกว่าไอ้ตัวอีโก้ไอ้ตัวอีโก้ตัวเราเนี่ยบอกว่าฉันอยากจะพูดภาษาอังกฤษแล้ว ไอ้ตัว id ก็บอกว่าก็พูดเลยพูดพูดพูดไอ้ตัว super ego ก็บอกว่า ก็พูดอะแต่ว่า ไม่รู้คำศัพท์ แล้วมันจะแต่งอะไรไม่รู้ tense ไม่รู้ grammar ตัว id ก็บอกว่าก็พูดไปเหอะไม่เป็นไรพูดไปเหอะพูดไปเหอะพูดไปเหอะ ไอตัวอีโก้ <laughs> ก็บอกก็คิดว่าเออฉันจะเชื่อใครดีงั้นฉันขอเลือกเชื่อ super ego พอเลือกเชื่อ super ego ก็กลายเป็นว่า ก็ ไม่รู้คำศัพท์แล้วก็ grammar ก็ไม่รู้ tense ก็ไม่รู้ พูดไปต้องผิดแน่เลยงั้นไม่พูดดีกว่า ผลคือมันก็ไม่เกิดการพัฒนาใช่ป่ะแต่ถ้าเชื่อ id id บอกว่า พูดไปเถอะไม่รู้ grammar ไม่รู้คำศัพท์ก็พูดไปคำศัพท์น่ะ นึกอะไรได้ที่เรารู้ก่อนเอามาใช้ก่อนง่ายๆไม่เป็นไรขอให้ได้พูดก่อนตรงเนี้ยจะช่วยทำให้เรามีการพัฒนาเพราะว่า ความกลัวที่จะพูดจะหายไปเพราะเราพูดบ่อย ส่วนเรื่องคำศัพท์เรื่อง grammar เราสามารถจะเรียนเพิ่มเติมได้ถูกป่ะอ่ะ ทีนี้ แล้วเราจะพูดอะไรล่ะมันนึกไม่ออกนี่ตื่นเช้ามา ง่ายๆเอาสิ่งรอบตัวตื่นเช้ามาหันไปเจออะไรก็พูดสิหรือนึกตื่นเช้ามาสวัสดีตอนเช้าเรียกว่าอะไรหรือตื่นเช้ามา เราตื่นเช้าเรียกว่าอะไรหรือเราตื่นมาเราหันไปเราเก็บที่นอน ที่นอนเรียกว่าอะไรหมอนเรียกว่าอะไรผ้าห่มเรียกว่าอะไรนึกได้หมดเลยเห็นป่ะหรือกางเกงเรียกว่าอะไรเดินเข้าห้องน้ำห้องน้ำเรียกว่าอะไรแปรงเรียกว่าอะไรแชมพูเรียกว่าอะไรสบู่เรียกว่าอะไรแปรงฟันเรียกว่าอะไรคือค่อยๆคิดสิ่งใกล้ตัวแล้วมันแล้วค่อยๆค่อยๆขยายคำศัพท์ ซึ่ง เราจะได้คำศัพท์ก็ต่อเมื่อเราเห็นแล้วถ้าเราไม่รู้เราก็จะ อยากรู้ขึ้นมาทำให้เราต้องไปหาใช่ไหมสมมุติว่าออกไปทำงานสมมุติเราไม่รู้คำศัพท์ว่า รถไอ้ป้ายรถเมล์แปลว่าอะไรสมมุติเราก็ต้องไปนึกแล้วเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปหาคำศัพท์ว่าป้ายรถเมล์เนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเห็นปะ โบก็แนะนำไปอย่างเงี้ยนะคะก็ จะได้ผลมากน้อยก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะทีนี้ล่าสุดเนี่ย ก็มีน้อง น้องที่เขาจะ มาฝึกงานที่อเมริกาปีหน้านะคะเขาก็บอกว่าก็พอมาเรียนกับโป้แล้วเนี่ยโป้แนะนำว่า ให้ มองทุกอย่างแล้วให้นึกเป็นภาษาอังกฤษว่าเรียกว่าอะไรหรือเจอประโยคภาษาอังกฤษที่ไหนก็ให้อ่านออกเสียง น้องเขาบอกเขาไปทำนะแล้วเขารู้สึก มันรู้สึกดีอะแล้วมันทำให้มั่นใจมากขึ้นเวลาเขาเข้าลิฟต์เขาเดินห้างเขาไปไหนแล้วเขาเจอภาษาอังกฤษอะเขาก็พูดแบบพูดขมุกขมิบของเขาคนเดียวอะนะ แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกดีว่ามันได้พูดแล้ว มันเหมือนกับมันทำให้ตัวเขาอะมั่นใจที่จะพูดมากขึ้นซึ่งภาษาอังกฤษของน้องเขาก็ไม่ขี้เหร่นะเพียงแต่ว่ามี บางอย่างก็ต้องค่อยๆปรับปรุงก็เหมือนป้าโอ๊ตก็ยังต้องฝึกทุกวันนะคะก็นี่แหละให้เริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราง่ายๆแล้วก็อย่างที่บอกอะเราต้องเชื่อ it ใช่ไหมเราไม่เชื่อ super ego เราต้องเชื่อ it ถ้าเราเชื่อ super ego เนี่ย มันก็จะมีแต่สิ่งที่มา เป็นข้อขัดขวางเป็นข้ออ้างอะเราชอบคนทุกคนมีข้ออ้างเสมอใช่ไหม ก็จะเป็นข้ออ้างให้เราไม่ได้เริ่มทำสักทีแต่ว่าถ้าเราเชื่อ it อะ แค่ไหนแค่นั้นพยายามทำให้ได้เต็มที่แล้วกัน ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกิจวัตรก็จะได้เองเป็นการฝึกสมองเพราะว่าพวกเคยมีประสบการณ์ไปงาน ปาร์ตี้บ้านของนายฝรั่งตอนนั้นทำ MLM อย่างหนึ่งแล้วก็ช่วย ฝรั่งคนเดนมาร์ก เขาก็มีปาร์ตี้ ทีนี้ ก็ มีเพื่อน เมียของเพื่อนเขาก็แบบเขาชอบโบนะว่าโบเป็นเด็กดีเมื่อก่อนเรียบร้อยไม่มีปากไม่มีเสียง <laughs> ทุกวันนี้ก็เป็นเด็กดีค่ะ <laughs> เขาก็แบบทำไมไม่ชวนไปด้วย เขาก็บอกจะชวนชีไปด้วยเหรอชีแล้วแบบชี คือชีชอบแนะนำเขาชอบพูดว่าตกลงไม่รู้ใครจ้างใครอ่ะคือ บอกให้ทำแล้วโบชอบออกความคิดเห็นไงแต่สุดท้ายก็ต้องทำเพราะเอาตังค์เขาไง ก็ชวนไปแล้วทีนี้พอไปบ้านเขานะก็มีเพื่อนฝรั่งมาเยอะแยะเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายก็จะมีสาวๆหลายคนแต่งตัวโอ้โหเปรี้ยวจิ๊จ๊าซึ่งโบไม่ใช่แนวนั้นเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันชุ่งช่างชุ่งช่างชุ่งช่างเลยอะตัวเองก็พูดได้นะ แต่ไม่มีความมั่นใจว่าภาษาอังกฤษดีเท่าพวกเขาเพราะว่าที่ยินเขาพูดกันโอ้โหเขาพูดกันแบบน้ำลายไฟดับเลยอะสำเนียงก็ดีนะตอนนั้นคิดอย่างนี้เลยนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในงานปาร์ตี้แล้วอะอยากกลับบ้านเพราะพูดกับใครไม่ได้ไม่รู้เรื่องก็เลยขอตัวกลับบ้านหลังจากนั้นก็ มานั่งนึกไงว่า ถ้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษเราก็จะไม่พัฒนาเลย ถ้าเรามัวไปเปรียบเทียบคนอื่น ถ้าเรามัวไปคิดว่า เฮ้ย เขาพูดได้ขนาดนี้แล้วทำให้เรารู้สึกแย่ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่ามีในหัวนี่แหละคำศัพท์ก็ไม่ได้รู้เยอะ แล้วจะคุยอะไรกับเขาดี สังคมเราก็ไม่ได้ไปกับเขา คือเขาเป็นแบบ ไปเที่ยวบาร์ไปอะไรกัน แล้วไม่ใช่ ก็ไม่มีเนื้อหาไม่ดื่มด้วย เขาดื่มกันคุยกันก็ไม่เรียกคุยอะไรเขาใช่ป่ะ ก็เลยทำให้ ต้องเปลี่ยนละ จากสิ่งที่ไม่รู้ทำยังไงให้เรารู้ล่ะ เราก็ต้องพยายามไขว่คว้าตัวเองใช่ไหม ก็ดูรอบตัวนี่แหละ ถ้ามันไม่รู้ มันไม่ได้คำตรงๆ ก็หาวิธีอธิบายให้มันได้ เป็นการฝึกตัวเองไงพวกก็พยายามทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆ พูดไม่ได้ ก็พยายามหาคำอธิบายให้มันได้ พอเราเริ่มสอนตัวเองสอนสอนสอนอะไอ้ความที่ไม่มั่นใจอะว่าฉันไม่รู้ว่ามันพูดยังไง ฉันก็เลยไม่พูด ก็หายไป คราวนี้พออะไรมามันก็แบบชนเลย แต่ในใจอะยังมีความไม่มั่นใจอยู่นะ แต่ต้องผลักตัวเองสอนตัวเองว่า ยังไงฉันก็ต้องทำให้ได้ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้ใช่ปะก็ไม่เปรียบเทียบสำเนียง แล้ว เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบก็ยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ก็ให้ดูสิ่งรอบตัวแหละ แล้วก็พูด ให้หัดตั้งคำถามเอง ถ้าไม่มีคนพูดด้วย ก็ตั้งคำถามให้ตัวเอง แล้วก็ตอบเองนี่แหละ สมมติถามว่าWhat's your name ก็ตอบไป My name is Oath. Where are you from? I'm from Thailand. Where do you live? I live in the USA. เนี่ยถามเองตอบเองสมมติวันนี้อ่ะ What did you do last night? ก็บอกไปสิ I was watching TV last night. เอาอะไรที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะคะ จะได้ สร้างความมั่นใจก่อน ไปไหนเดินทางไปข้างนอกเจอใครยังไงก็ให้ นึกเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ พยายามพูดเยอะๆ ได้ยินเสียงตัวเองว่าพูดออกมาเนี่ยเป็นยังไง สื่อสารใกล้เคียงที่ฝรั่งเขาจะเข้าใจเราไหม ไม่ต้องสำเนียงว่าต้องเหมือนฝรั่งนะคะ แต่ถ้าใครทำได้ก็ดีนะ เหมือนกับน้องคนนึงเขาก็พูดภาษาอังกฤษเพราะอยู่นะ เขาบอกว่าเขาอยากได้สำเนียงเหมือนอเดล <laughs> เขาก็ไปฟังอเดลเลย แล้วเขาก็แบบพยายามหัดอ่านให้เหมือนอเดลนะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าชอบอย่างนั้นก็ชอบอย่างไรอยากได้สำเนียงยังไงก็ไปฝึกเอาเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าท้ออย่าถอยนะคะ แกรมมาไม่รู้ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้เพิ่ม คำศัพท์ไม่รู้ก็ค่อยๆหาเพิ่มโบนเนี่ยรู้คำศัพท์ไม่เยอะหรอกนะ คำแสลงของอเมริกันก็รู้ไม่เยอะอาศัยฟังคนอื่น แล้วก็ถ้าไม่รู้ก็ถาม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 แหลกเลยอะอะไรที่ทำให้เรายังมีความรู้สึกไม่มั่นใจ ก็พยายามข้ามมันไปให้ได้ เท่านี้ละกันวันนี้ขอบคุณมากแล้วคลิปหน้ามาเล่ากันใหม่มาให้กำลังใจกันต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ